เพื่อนๆครับ การที่ Bitcoin sideway นานกว่า สอง สัปดาห์น่าเบื่ออยู่แบบนี้ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกอะไรหรือเปล่า แล้วตัวเราเองเนี่ยควรจะโฟกัสการเทรดยังไง ควรเข้าจุดไหน ช้อนจุดไหน จะเทรดหน้า long หรือหน้า short กันแน่ วันนี้ผมมีข้อมูลสาระสำคัญมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ลองไปติดตามรับฟังในคลิปนี้ ห้ามพลาดและก็อย่าไปเดาทิศทางว่าเขาจะขึ้นหรือจะลงนะครับ เพราะอะไรไปรับฟังกันเลย ลุย สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน แปด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อีกครับเพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากผมครับเพื่อนๆสามารถกดไลค์ให้ผมได้เลยคนละไลค์ครับผมขอแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจจะออกมาทำคลิปในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆยังไงอย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยเนาะเมื่อเพื่อนๆกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับยังไงใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรามาทบทวนกันก่อนครับมุมมองที่ผมได้มองไว้เมื่อนานมาแล้วนั่นก็คือ Bullish Megaphone ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่ามีแนวโน้มที่อาจจะเกิดเป็น Bullish Megaphone จริงๆก็ได้นะผมใช้คำว่าก็ได้เราจะหยิบยกโอกาสนี้ขึ้นมาเป็นโอกาสแรกที่ผมแอบมองไว้ก่อนหน้านี้นั่นก็คือการลงขาที่สี่นะครับผมทำเป็นอะไรเอ่ยไว้เนี่ยน่าจะนานมากๆแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณมิถุนายนไปแล้วเนี่ยนะครับซึ่งฉะนั้นแล้วโอกาสนี้เริ่มชัดเจนมากขึ้นและใกล้ที่จะมาถึงจุดที่สี่และใกล้ที่จะสอดคล้องกับสถิติหลายๆอย่างและฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆถ้าเป็นโอกาสนี้ผมใช้คำว่าโอกาสแรกก่อนนั่นก็คือ Bullish Megaphone เนี่ยเรายังจะเห็นราคา Bitcoin สามารถปรับตัวลดลงต่อได้อีกมีสัญญาณในการกลับตัวค่อยกดเข้าเทรดผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูไปแล้วกับช่วงบริเวณช่วงนี้เขามีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นใน time frame เล็กๆฉะนั้นเพื่อนๆรอโฟกัสว่าถ้าร่วงลงมาอีกสักรอบนึงอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ค่อยไปโฟกัสในการเข้าเทรดซึ่งเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับก็เห็นได้จากในฝั่งของโมเมนตัมต่างๆเราเนี่ยปิดต่ำกว่าโมเมนตัมต่างๆมาทั้งหมดแล้วนะครับเทรนด์ตัวนี้เป็นขาลงฉะนั้นแล้วการเทรดหน้าเทรดที่ดีและเหมาะสมนั่นก็คือเราไม่ควรที่จะไปสวนเทรนด์นะครับไม่ควรที่จะไปสวนเทรนด์เพราะมันค่อนข้างที่จะอันตรายเนื่องจากในฝั่งของโมเมนตัมต่างๆก็บ่งบอกถึงว่าช่วงนี้ยังคงเป็นขาลงอยู่สัญญาณในการกลับตัวจากแท่งเทียนไม่มีนะครับสัญญาณในการกลับตัวจากโมเมนตัมไม่มีฉะนั้นแล้วการที่จะไปสวนเทรนด์ตอนนี้ถามว่าเหมาะสมไหมก็ต้องบอกว่าไม่แต่ถามว่าเทรดได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีจุด cut loss ที่ชัดเจนทำไมผมถึงตอบว่าอ่ะเพื่อนๆใครที่อยากสวนเทรนด์สามารถทำได้เนื่องจากผมเคยได้พูดไปแล้วว่า Bitcoin เนี่ยมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้นะครับที่โซนราคาราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับซึ่งปัจจุบันประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน แสดงว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะปรับตัว rebound ขึ้นไปปิด gap ได้อยู่แต่จะขึ้นไปปิด gap ด้านบนก่อนหรือปิด gap ด้านล่างก่อนที่โซน สองหมื่น ไปเลยเนี่ยผมไม่รู้ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปเดาทิศทางว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลง ถ้าเพื่อนๆต้องการความปลอดภัย ก็เพียงแค่รอให้ราคาเด้งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ จะบนหรือล่างก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยโฟกัสหน้าเทรดนั้นๆ พอเรามาดูในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย เองผมก็ได้บอกไปแล้วว่าผมมอง ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเป็นการเบรกโครงสร้างขาลง ซึ่งจะสวนทางกับ Bitcoin และผมแอบมองว่า ดี เอ็กซ์ วาย อาจจะมีการย่อก็ได้ทำไมถึง ดี เอ็กซ์ วาย อาจจะต้องย่อเนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะมีการเริ่มอ่อนตัวลงมาบ้างทำให้ ดี เอ็กซ์ วาย อาจจะมีการย่อพักตัว Bitcoin อาจจะเป็นการ rebound ขึ้นไปก่อนก็ได้ rebound ขึ้นไปเพื่อที่จะลงต่อ ซึ่งผมก็เลยอาจจะอิงประมาณมุมมองนี้ไปก่อน และผมก็เลยมาดูตามในฝั่งของนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ได้มองคล้ายๆเหมือนกันก็คือเป็นการขึ้นและย่อพักตัว และอาจจะเป็นการเด้งไปต่ออ่ะก่อนอื่นนะครับเพื่อนผมก็ฝากใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX เพื่อนๆสามารถให้กำลังใจผมได้ ผมจะมีห้องเทรดใน Discord แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมกำลังจะทำห้องไลน์แผนเทรดระยะสั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ OKX ของผมได้เลย เป็นการให้กำลังใจผมและกัน ซึ่งล่าสุดครับมีกิจกรรมสุดพิเศษ เพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX ของผม เค วาย ซี Level สอง แล้วก็ฝากเงิน ห้าสิบ ยู เอส ดี ที เนี่ย เพื่อนๆก็รับโบนัสไปเลยนะครับ เป็น ห้า ยู เอส ดี ที ฟรีนะครับ โอเค เรามาดูในฝั่งของ Head and Shoulder กันต่อนะครับ ในภาพใหญ่ๆนะเพื่อนๆเห็นว่าราคา Bitcoin ของเราเนี่ยเป็นการทำไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา นี่ที่ผมทำไว้อีกมุมมองหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นการไปดูเส้นค่าเฉลี่ยบริเวณ trend line ขาขึ้นของ Head and Shoulder พอดีนะครับ ก็จะคล้ายๆกับการจบขา ห้า เนาะ แล้วก็เป็นลง A B C ตามการนับ wave นะครับ อันนี้ผมเอาให้ดูเฉยๆนะว่าให้มองภาพเข้าใจง่ายๆนะครับ ว่ามันประมาณนี้ก็มีโอกาสลงได้อีกเยอะเลยนะครับอ่ะก็ค่อนข้างลงได้ถึง สองหมื่นสองพัน นะแล้วก็โอ้โหอีกหลากหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จนถึงช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นแล้วเราจะไม่ปิดโอกาสทั้งหมดทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ในฝั่งของ สาม Day ทั้งในฝั่งของอะไรครับ ในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week นะครับก็เป็นการตัดลงแต่ยังไม่ได้ต่ำกว่าศูนย์นะนะ ฉะนั้นแล้วในภาพใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่า Bitcoin จะกลับตัวนะครับ อาจจะต้องรอให้ เอ็ม เอ ซี ดี มีการอ่อนตัวลงหรืออะไรก็ว่ากันไปก่อน ก็อาจจะยังไม่ใช่จุดช้อนที่ดีที่สุด ผมใช้คำว่าจุดช้อนที่ดีที่สุดนะ จุดที่ผมจะรอเนี่ยเป็นจุดไหนบ้างนะครับอ่ะผมทำโซนราคาไว้เพื่อนๆหมดแล้ว ก็คือเป็นโซนสีเขียวๆนะครับอ่ะนี่จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็สีเหลืองๆด้านล่าง สอง จุด ก็มีประมาณ ห้า จุดที่เราจะโฟกัสกันหลังจากนี้นะครับตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน เป็นต้นไปอย่างน้อยๆนะครับ แสดงว่าไม่ใช่ช่วงปัจจุบันแน่นอนที่ผมจะเข้าช้อน แต่พอมาถึง ห้า จุดต่างๆเนี่ยต้องรอดูด้วยนะครับว่ามีสัญญาณในการกลับตัวหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็จะไม่เข้าช้อนเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้มันเป็นขาลงชัดเจนมากๆ ตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงให้อ่ะเห็นไหมเด้งปุ๊บไม่ผ่าน เด้งรอบที่สองไม่ผ่านร่วงลงมาอาจจะเด้งรอบที่สามเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อขึ้นไป test แนวต้านสำคัญโซน สองหมื่นแปดพัน หรือเป็นการปิด gap นะครับปิด gap ด้านบนที่ผมเอา gap ให้เพื่อนๆดูไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อที่จะลงต่อได้ไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นไปได้สนับสนุนผมเนาะเพื่อนๆเพียงแค่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเดือนละ สามร้อย บาท หรือวันละ สิบ บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆเป็นค่าขนมให้ผมแล้วกัน แต่ผมไม่ได้การันตีกำไรนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการกดสมัครสมาชิกได้เลยเนาะซึ่งล่าสุดผมก็มีการวางแผนเทรด โอ พี ไปนะครับกับเพื่อนๆเนาะซึ่งจริงๆแล้วผมก็ได้บอกเรื่อง โอ พี ไปแล้วในคลิปล่าสุดนะครับ ถ้าใครได้ดูนะว่าผมมองลงไปก่อน แล้วผมก็เข้าเทรด แต่ว่าไม้นี้ผมก็ปิดไปแล้วนะ อันนี้เป็นในฝั่งของ grid bot ที่ผมเปิดไปนะครับที่ OKX เพื่อนๆใครที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมได้ซึ่งฟรีตลอดชีวิต เพียงแค่คลิกลิงก์โอเคของผมครับ หรือจะกดสมาชิกสมัครของผมก็ได้นะครับ ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ได้ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับโอเคเรามาดูมุมมองในการเทรดกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราควรโฟกัสกันเนี่ยมันคือโซนต่างๆ ที่มีนัยสำคัญ เราไม่จำเป็นต้องไปเดาทิศทางเลยว่า bitcoin จะขึ้นหรือจะลงกันแน่ เพื่อนๆโฟกัสแค่ว่า bitcoin มาถึงจุดที่ควรจะเทรดหรือยัง เช่นโซนด้านล่างอาจจะเป็นในฝั่งของสภาพคล่องที่โซน สองหมื่นสี่พัน หรือการเกิด lower low เกิดขึ้น หรือในฝั่งของการ rebound ขึ้นไปอาจจะเป็น Fibo ใน เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีสัญญาณในการกลับตัวไหม เราอาจจะไปโฟกัสการเทรดฝั่งขา short นะครับ ฝั่งขา short บริเวณด้านบนตรงนั้นก็ได้ ฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องไปเดาทิศทาง และผมก็ไม่รู้ทิศทางว่า bitcoin จะขึ้นหรือจะลง ผมโฟกัสแค่ว่าราคาไปไหน ราคาทำพฤติกรรมยังไง เราก็แค่เทรดตามหน้ากราฟ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมนะครับ อย่างที่ผมได้บอกอยู่เสมออ่ะแล้วก็นี่เป็น gap ที่เปิดทิ้งเอาไว้ ซึ่งผมก็พูดให้เพื่อนฟังไปแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงไปก่อนหรือขึ้นไปก่อน ก็โฟกัสแค่โซนเท่านั้นนะครับ ส่วนในฝั่งของโซนที่มีนัยสำคัญก็อาจจะเป็นในฝั่งของโซนประมาณ สองหมื่นสองพัน อะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นตามสถิติ เป็นในฝั่งของจุดรับของเมกะโฟนนะครับ แต่การลงมาตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นในตามภาพนี้เป๊ะๆนะครับเพื่อน การลงมาต้องโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวด้วย ถ้ามีเราก็ค่อยกดเข้าเทรดครับ และเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องนะครับที่ผมมาให้ดู ซึ่ง Bitcoin มักจะล้างสภาพคล่องบ่อยมากๆ เห็นได้ชัดเจนตรงนี้มันคือจุดไหนล่ะ มันคือโซนที่ต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน แสดงว่าผมใช้คำว่ามีโอกาส และผมยังคงมองโอกาสว่า Bitcoin จะมีการทำ lower low เกิดขึ้น ก็ไม่รู้นะว่าวันไหน แต่ผมว่ามีโอกาสนะครับ เขาอาจจะขึ้นไป สองหมื่นแปดพัน ก่อนก็ได้ แล้วค่อยลงมานะครับ ตาม ดี เอ็กซ์ วาย เลยที่ ดี เอ็กซ์ วาย อาจจะพักตัว คือผมไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปก่อนหรือลงไปก่อน แต่ผมมองว่า Bitcoin จะมีการทำ lower low เกิดขึ้น นั่นก็คือการทิ้งไส้เทียนที่ต่ำกว่าไส้เทียนเดิมล่าสุดตรงนี้นะครับ เนี่ยผมมองว่าจะมีการทำ lower low เกิดขึ้นเพียงแค่วันไหนเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ผมมองประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ยังไงผมฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ หรือใครที่อยากเข้าห้อง OKX แบบฟรีๆตลอดชีวิตเพื่อนๆแจ้ง ยู ไอ ดี ได้ที่ Discord ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการทำกลุ่ม ไลน์ นะครับสำหรับคนที่เทรดที่ OKX แล้วก็จะมีในฝั่งของฉลามแชร์แผน ซึ่งผมมีการแชร์มุมมองฟรีๆ ผมย้ำว่าฟรีๆนะครับเพื่อนๆเพียงแค่เข้า Discord กับผม ผมแชร์ไว้เยอะแยะมากมายเป็นข้อมูลฟรีที่มีสาระสำคัญแน่นอนครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เลย และก็เป็นสภาฉลามที่หลายคนเขาพูดคุยกันในนี้ เพื่อนๆก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอ๋อสนุกสนุกกันได้นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว อันนี้สามารถคุยได้เลยครับ เพื่อนๆ ผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ และผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูก ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเชื่อผม ลองเอาข้อมูลของผมเนี่ยไปวิเคราะห์วางแผนเพิ่มเติม แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์ ผมขอแค่คนละไลค์เท่านั้นครับ อย่าลืมกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยเนาะ และก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมากับผมครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ